นี่ไงแบบ Smash เลยเนี่ย Shoot your fighter
เออ เนี่ย เอ่อ คำพูดประจำ ประจำ skin ส่วนหัว What happened feel strange
โอบ
พี่เกิดอะไรขึ้น พี่ โอ้โห
โอ้ <laughs> What the hell โอเค
นี่
อ่าเข้าสวัสดีผมพีกุ้งเองนะครับผมนี่เกม Don't Starve Together Uncompromising Mode นั่นเองวู้ฮู้ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราเริ่มโลกใหม่ เพราะโลกที่แล้วนี่เราตายอย่างทุกข์ทรมานในหน้าหนาวนะฮะ แต่แน่นอนนะครับ
อืม
การแพ้แค่ครั้งเดียวมันไม่ให้ทำให้เราเนี่ย อ่อนแอลงแต่อย่างใด แต่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้น เอาไว้คราวนี้นะครับ โอบทุ่มทุนสร้างกว่าเท่าไหร่นะ
เอ่อ สองพันเจ็ดร้อย ด้ายแดง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หัว
โอ้โห
เอ่อสามร้อยห้าสิบ เสื้อ สามร้อยห้าสิบ กางเกง เออ ร้อยห้าสิบ ถุงมือ
เอาอ่ะโหโคตรทุ่มทุนสร้างนะผม มาก็ผมเป็นวินสันเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือหัวร้อนโว้ย หัวร้อนจากวิดีโอที่แล้วอ่ะแม่งใครมันจะไปนี่ได้วะ
ถามจริง ใครมันจะรอดวะเมื่อกี้
มันโหดมากเลยนะ เฮ้ย set piece อยู่ตรงนี้ว่ะ ไม่ใช่ set piece อะไรนะ ไอ ชิ้นส่วนอะ shadow piece อะโอ้ marble อาจจะได้ใช้ก็ได้นะ
ก็อาจจะใช่
ตีมาก่อนแล้วกัน
กระต่ายยืนมองหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยวิ่งหนี อารมณ์เหมือนแบบนั่นตัวอะไรอ่ะ
สายตาสั้นไงสายตาสั้นไหนขอดูใกล้ๆก่อนนี่ก่อนสิหลังจากที่เราเล่นครั้งที่แล้วเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าโอเคเราต้องรีบทำอะไรบ้างนะครับผมนะหนึ่งอาหารนะครับแม่งสำคัญแม่ง Don't Starve ของจริงเลยคราวนี้นะว่าแต่เราจะ active ไหม <laughs> รอบนี้
เอ่อ ขอผ่านก่อนดีได้ไหม ไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ มี wormhole อ่ะ โดดกันหน่อยไหม
เออเออได้ได้โอ้สวามโอ้โคตรใหญ่เดี๋ยว แต่นะว่าแต่ เมิมที่เป็นเพื่อนโอบเนี่ยมันจะตีกูไหมเนี่ย
แต่ ไม่รู้สิครับ แต่ผมยังไม่เห็นเมืองบ้านเมืองเลยสักหลัง เห็นแต่ tentacle เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว โหพูดงี้กูนี่ชื่นใจเลยแหละ
พี่ผมเจอ ผมเจอ knight สองตัว เกียร์ฟรีสองชิ้น
เฮ้ยเอาเว้ย
เออเฮ้ย
สวย
อย่า อย่าพึ่ง แน่จริง
มาแล้ว
มาทางนี้ดิ
มา
มาทางนี้ทางนี้ tentacle เฮ้ย
มาแล้ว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 
เฮ้ย พี่โด หลอยหลอย
เออโดโดของกูทั้งนั้นเอาเว้ย
หลอย
โอบอาวุธไปอาวุธไป
เฮ้ย มีพอดไหมครับ มีพอดไหมครับ
ดอก เออว่ะไม่มี ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่มีหญ้าโอบ
วิ่ง
เริ่ม
รัน ตามผมมา
แย่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตายตั้งแต่เริ่มไม่ได้นะเฮ้ยจะว่าไปจุดเริ่มต้นก็แทบไม่มีหญ้าเลยนะเนี่ย
วิ่ง
wormhole แล้วแหละต้องเงี้ย
ไป
เชี่ยเริ่มต้นจุดเริ่มต้นแทบไม่มีหญ้าเลยให้ไวเลยโอบให้ไว
จับ ไป ไปแล้ว ตอนหน้าไอ้เหี้ยสถานที่ที่กูไม่อยากอยู่แต่มีหญ้า
มีหญ้าอย่ามีแมงมุมนะเฮ้ยไม่มีสามก้อนไม่มีโอเคกูได้ทอนแล้วกูสบายใจแล้ว เรียกได้ว่าเราเรียนรู้บทเรียนราคาแพงมาจากโลกที่แล้วนะ ทีเนี้ยเสิร์ฟมีแต่หญ้าแล้วไม่มีอย่างอื่นเลยโลกนี้อะไรเนี่ย
พี่ครับพี่มีซีดไหมครับไอ้เหี้ยกูไม่อยากเข้าใกล้เลย
มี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 
ผมอยากถามแค่อยากถามเฉยๆว่าซีดพี่กินเพิ่มเท่าไหร่
ห้าเอ๊ะไม่สองใช่ป่าวะดูกัน
ในมอดนี้นะ
ในมอนนี้หนึ่งจุดห้า
ผีเสื้อพี่กินเท่าไหร่ครับ
ผีเสื้อ สองจุดห้า
ซีดค่าน้อยไปมันไม่ขึ้นอ่ะผมกินได้หนึ่งจุดห้าเท่าเดิมแต่ผีเสื้อผมกินได้สามจุดสาม
ผมจำจำนวนที่เพิ่มไม่ได้อะแต่ว่า
จำไม่ได้ครับ
ถ้ากินของที่ชอบมันจะเยอะขึ้นแต่ว่า wort อะมันได้ผลในการกินพวกอาหารประเภทพวกผักเยอะขึ้นอยู่แล้วนะฮะไปโอบเราต้องรอดให้ได้ใช่ไหมทำไมพูดแล้วมันไม่มีกำลังใจเลยวะ
Okay.
<laughs> เอาครับแผนในการเล่นโลกใหม่คืออะไรครับทุกคนก็คือ
<chuckles>
อย่างน้อยสุดตอนนี้เนี่ยผมว่าเราคงต้องผ่านเรื่องการกดกระโหลกนั้นไปก่อนนะเฮ้ยแมงมุมว่ะ
เล่นแม่มเลยเล่นแม่มเลยดีไหม
ต้องต้องลุมต้องลุมต้องลุมลุมแม่งเลยโอบ
พี่เอาตัวเอาตัวตัวไปตีตัวไปตีตัว
บวก บวกโอเค ยังไงเฮ้ยเฮ้ยได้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 
เฮ้ย มุดมุดมุด
มิด
ลบลบลบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเว้ย สไปเดอร์แกนเอาเลยของดีเอาเว้ย
พี่
อะไรอะไร
ฮาวไป
เฮ้ยเชี่ยฮาวแท็บป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ายุ่งกับมันดีกว่า
จุดไฟจุดไฟ
เนี่ยเรายังไม่ได้ฟินสักอันเลยนะ
จุดดีวะ พี่มีฟินอยู่อันเดียวเอาไป แต่ว่าพี่ค้าไปนี่มาแล้ว pickaxe มาแล้ว อันนี้ไปก็ได้เอานี้ไปก่อนนะดีนะของมันตกอยู่
มันได้หินไหมวะอันเนี้ย
อันนี้ได้หินถ้าแบบถ้าแบบแฮมเล็ตจะได้หินเฉยๆ
ขุดดิ
ได้หินเฉยๆจริงด้วย
เฮ้ย
หืมอะไร โอ้นกหลับ
เก็บ
Okay.
ไหนซื่อเฮ้ยเมื่อกี้อบเดินไปใกล้แล้วมันไม่มีอะไรว้า
เก็บ ไม่มีอะไรกับพี่เรา
มันไม่มีอะไรเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ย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 เฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเอ้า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  โอเคว้ายคือหลังจากครั้งที่แล้วที่เราเล่นเนี่ย
<chuckles>
ในเมื่อ หมาน้ำแข็งเนี่ยมันยิงหอน้ำแข็งได้หมาไฟมันจะยิงลูกบอลไฟเปล่าวะ
ผมว่ามันน่าจะมีหมาไฟที่ยิงบอลไฟได้ผมสังเกตว่ามันมีหมาน้ำแข็งปกติกับหมาน้ำแข็งที่ที่ยิงน้ำแข็งได้
คนละคนละแบบเหรออย่าดีกว่าปล่อยมันไว้
ผมว่าเราไม่น่าจะ
<laughs> ปล่อยมันไว้แล้วกัน <laughs> เฮ้ยคราวนี้เวิร์ดเลือด เลือดเยอะขึ้นมาแล้วใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้มันรู้สึกจะเลือด water เลือดแค่ร้อยสามสิบเองใช่ไหม
ครับ water เลือดแค่ร้อยสามสิบตรงนั้นมีหินแต่มีแต่ไม่ไม่ไม่เป็นแค่ก้อนแค่เอ้ยเขตนี้เหรอไปไปฝั่งนั้นยังไงผมว่าทางนี้ผมว่าทางนี้
เฮ้ยเอาว่ะ เขตหิน มีเขตหินอยู่ เขตหินเขตหิน
ไม่ใช่วะ เอาไปไปไป
ที่มันก็มันก็ตรงนี้ก็ดูเหมือนมีทางนะ อ่ะงั้นคนละงั้นแยกแยกไปแยกไปคนละทางแล้วกัน
ก็ขึ้นข้างบนปะ โอ้โหพี่รังรังแมงมุมใหญ่มากเบอเริ่มเบอเริ่มเลยเนี่ย
ไม่มีวะเฮ้ยเฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง ขอนะพึ่งนะอือ เออเสร็จเฮ้ยพี่ได้ string มาแล้ว
ผมว่านะ เรารีบ
โอ้โห
เอ่อ หาของทำ Alchemy Engine แล้วก็
เฮ้ยมันมี มันมีจุดที่มันเหมือนกับเป็นทางวกวนน่ะพี่ว่ามันน่าจะมีแบบเป็น set piece อะไรสักอย่างแน่เลยแล้วก็แมงมุมเยอะ
แต่ว่า
ด้วยแน่ๆ
แต่แมงมุมมาก เดินเข้าไปเรา เราไม่น่าจะได้กลับออกมา
โอ้แมงมุมเยอะมากอ้า
มี Wormhole มี Wormhole
กูโดนแล้ว
เปลี่ยนแล้วพี่
โอ้ยโหแม่งโคตรแรงอ่ะเก็บก่อนอะไรก็ได้เอาเนี่ยตอนนี้เอาให้หมดอ่ะหลายคนอ่ะคงสงสัยเว้ยว่าทำไมถึงไม่เล่นเวเบอร์นะเพราะว่าเรามองแล้วฮะจากสถานการณ์นี้คือเวเบอร์น่าจะโกงเลยแหละนะครับ
โอ พี แมนอะโอพี
มันโอ พีไปเดี๋ยวเกมไม่หนุกนะครับผมมันก็ต้องเอาสนุกก่อนดิวะเออแล้วแบบ
อะ
Okay.
มาถึงคุณเรียกได้ว่าคุณเป็นเพื่อนกับเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในในโลก constant เนี่ยคือมันก็โกงไปป่ะวะ
โดด
เฮ้ยเฮ้ยโอบมีหมูระวังนะ
เหี้ย มึง มึงไปไกลๆกูเลยนะ
เฮ้ยเจนโลกมันยังไงของมันเนี่ย
ตัดไม้ ยังไม่เห็นเบอร์รี่เลยสักต้นเนี่ย เบอร์รี่ไหนวะ
ทำไมรู้สึกว่าเราจะอดตายล่ะ
เบอร์รี่อยู่ไหน โดยเฉพาะกูเนี่ย กูจะอดตายไปเนี่ย เบอร์รี่
ต้องทำเครื่องวิจัยแล้วบ้างเนี่ย
ผีเสื้อ ผีเสื้อ ตีไม่โดน
เย็นแล้วเย็นแล้ว
ตี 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 ผีเสื้อมึงดอทเก้าเก้า
โอ้โหโอบสวรรค์หน้าทั้งจุดแม่งมี beefalo ตัวเดียว
They can be only one
เราจะตายกันหมด
เฮ้ย แมงมุม แมงมุม อยู่เดียวๆ กูเล่นแม่มเลยแล้วกันเนี่ย เดด
<laughs> เดนี่คือชื่อขึ้นชื่อมานี่กูโกรธมากเลยนะโอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะโคตรแย่เลยนะ
เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย แมนเดก แมนเดก
เอาว่ะแมนเด็ก
เฮ้ย เบอร์รี่ต้นแรก
เอาไว้โอ้โหกว่าที่เรา
กูเพิ่งเห็น
เล่นมาตั้งนานนะครับเบอร์รี่ต้นแรก
เด็ด เด็ดเลยดีไหม
อะไรนะแมนเด็กเหรอ่ะไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนหาที่คราฟของเลยดีกว่าโอ้มีหินไหมเนี่ยทำเครื่องวิจัยเลย
แมนเดกอะ มีอยู่ สิบแปดก้อน
เอามาเอามามาทำไมโลกนี้มันดูแย่จังวะมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เดินไปตาม ใช่ ดูโคตรแย่เลย เดี๋ยวเดินไปตามทางนี้ก่อน ถ้าไม่มีอะไรต้อง ต้องรีบเลือกแล้วแหละไอ้เชี่ยคุ้นๆนะตรงนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุ้นๆว่ะอีกแล้ว นี่มึงอีกแล้วเหรอนี่กูยังไม่ได้กด Active Curse เลยกูจะตายกันแล้วเนี่ยแม่งผีเสื้อจะเน่าแล้วอ่ะ
ตรงนี้สวรรค์หน้า เดี๋ยว
<laughs> สวรรค์ปุ๊บเบรกตัวเอง
ผมว่านะ เอาแม่งตรงนี้แหละ เอาแม่งแถวๆนี้แหละ
แถวๆนี้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยนี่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 โอ้โอ้เอาว่ะมีเหตุผลที่เราต้องอยู่แถวนี้แล้วล่ะ
แต่แต่แต่กระเถิบกระเถิบ เดี๋ยว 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 แต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ได้ใกล้ขนาดนี้
ลองเดินเดินดูอีกหน่อยไหมล่ะ
ผมว่ามันฟังดูเป็นความคิดที่แย่นะ แต่ไอ้ตรงที่เราเกิดอะดีสุดแล้ว กระเถิบมานิดนึงอะ
คือปกติแล้วอ่ะมันมันหลักการเลือกของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอย่างของผมอ่ะผมจะค่อนข้างเลือกใกล้ๆสวมนะใกล้ๆเฉยๆนะไม่ใช่อยู่ในสวมถ้าคุณไม่ใช่เวิร์ดอ่ะโอเคครับไอเนี้ยไว้ในอนาคตถ้าเรายังไม่ตายกันนะจะมา
เอาทอดออก ระวังนะ
active ก็ได้นะครับคือมันเหมือนกับทำให้โหมดนี้มันทำให้แบบโหมดโหมดนี้มันยากขึ้นไปอีกอ่ะนึกออกปะ
เนี่ย แม่งตรงนี้เลยเนี่ย กลางห้าแยกเลยเนี่ย
อ๋อวะตรงนี้เลยอ่ะ
เออ ตรงนี้เลย
ก็ได้คงไม่ไกลเท่าไหร่ด้วยแหละโอเคพี่วางเครื่องวิจัยเลยนะ
ครับผม Swamp อยู่ใกล้ๆ มีบ่อน้ำไม่ห่างมากแต่ห่างอยู่เติมน้ำได้แล้วก็
โอเค ไฟพิษ ไฟพิษไว้ตรงนี้โอเคได้เกียร์แล้วด้วยทำตู้เย็นได้เลย
ทำ Alchemy Engine ก่อน เดี๋ยวผมไปตัดไม้
โอเค เลเซอร์ได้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 
rush เลย รีบๆเลย ถ้าทำที่ตากเนื้อสำหรับพี่ได้ก็ทำเลย
โอเคได้อ๋อโอ้แม่งไม่ต้องกังวลพวกนั้นนี่หว่าพวกเนื้อส่วนเวิร์ต้องรีบปลูกผักให้ไวเลยแล้วโอเคตอนนี้บอกเลยว่าพวกเรานี่ต้องรีบเป็นงานเป็นการให้ไวที่สุด
คือมันคือการนับถอยหลัง สิบแปด วันสู่ฤดูหนาวอย่างจริงจังอะ
<laughs> คือก่อนหน้านี้คือเราเล่นแบบงูปลาปลาแล้วทุกคนก็ต้องเข้าใจนิดนึงตอนนี้คือตั้ง objective ไว้แล้วก็คือแบบ survive winter อ่ะคือยังไม่ถึง winter ด้วยซ้ำอ่ะนึกออกไหม
Okay.
มีบ้านเมิมอยู่นอกสวาม
หืมจริงไหมเนี่ย set piece เหรอ
จริง น่าจะเป็น set piece อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านเราเท่าไหร่ด้วยเวรแหละ
เอาวะเฮ้ยมันดีสำหรับโอบไง
มันไม่ดีสำหรับพี่ไง แต่มันไม่น่าจะมาไกลขนาดนั้น
ไม่ไม่เป็นไรมั้งถ้าถ้าถ้าเพื่อนจ้างคงไม่โดนหรอกมั้งก็เหมือนแมงมุมของ เวบเบอร์นั่นแหละตอนนี้ต้องการของทุกอย่าง ไม้ก็ต้องการ ไม่เป็นไรวันวันแรกๆอ่ะไอ้นี่ไม่เกิด <laughs> flashback เลยว่ะ
เดี๋ยวอย่าอย่า แม่ง dead flag dead flag อย่า โดนมาแล้วโลกไปแล้ว โอ้โห หน้านี่ยุบเลย แม่งแกวกแกวกแกวกมา วิ่งหนีแทบไม่ทัน
Birch nut นี่ต้องเก็บไว้เยอะๆเลยเนี่ยเอ้าแม่งกลายเป็นต้นเล็กเริ่มมาก็จะตายอยู่คนเดียวที่มันแบบสลับกับโอบครั้งที่แล้วเลยเนี่ย โอบโอบต้อง carry พี่แล้วนะจริง น้องน้องนางไม่กินเนื้อต้อง carry แล้วนะเออแล้วซีรีส์ที่แล้วไอซีรีส์น้องนางไม่กินเนื้อเนี่ยโอบก็ไม่ได้เล่นเวิร์ดนะฮะ ตอนนั้นโอบเล่นอะไรนะ
ผมเล่น Warthog Warthog
ฟอร์ทอกเออ birch nut นี่ต้องเยอะๆเลยนะเพราะว่าทำได้ทุกอย่างแถมอยู่นานโคตรๆฮะ
พี่ครับ เอาหินมาให้ด้วยนะครับ
กินนะมียี่สามก้อนแป๊บนึงนะอ่ะขุดต้นกิ่งไม้กลับไปด้วยดีไหมเนี่ยหรือไม่ต้องไม่ต้องก็ได้มั้ง
ขุด ขุด ขุดมาเลยก็ได้ครับถ้าได้นั้นน่ะ
ขุดอ่ะ โอเค
เออพยายามขุดขุดมาเลย
ขุดอื้อ อาหารโว้ย
ผมมีเนื้อห้าชิ้นน่ะ เนื้อเล็กอ่ะ เดี๋ยวเอาไปย่างเลยพี่
เอ้ยคิดในแง่ดีอ่าโลกที่แล้วเนี่ยพี่ carry ใช่ไหมโลกนี้โอบอาจจะต้อง carry พี่นะ
นะฮะ
เพราะเวิร์ดน่าจะเก่งมากเลยนะเพราะโลกนี้นี่ถ้าแบบปลูกผักอะไรได้พี่ว่าน่าจะไปได้ไกลนะว่าแต่เวิร์ดมันกินไอติมอ่าน้ำแข็งได้ป่าวะ
ก็ ได้นี่
น้ำแข็งนับเป็นผักตรงไหนวะ
มันไม่ใช่เนื้อ <chuckles>
เอาแต่มันเขียน vegetarian ไม่ใช่เหรอวะ
แต่คำว่า vegetarian คือไม่กินเนื้อสัตว์นะ
อ๋อแค่นั้นนะ
เอาจริงๆนะผมก็ยังสับสนอยู่เลยว่า เอ่อ เจกับ กับ เอ่อ มังสวิรัติอะ อันไหนกินไข่ไม่ได้
ผมไม่รู้นะฮะคนไหนรู้คอมเมนต์เอาแล้วกันโอเคพี่จุด charcoal อยู่โอ้โหหิวแม่ง
เศษ
นี่ขนาดไม่อะไรเลยแม่งก็ลดเร็วเลยเนี่ย
เศษเบิร์ด เศษ birch nut หล่นจากต้นที่โดนเผาเก็บมากินก่อน
ดีเลยดีเลย แป๊บนึงนะต้องหาไม้ต้องทำเครื่องวิจัยสูงกว่านี้เปล่าวะหรือว่าขั้นขั้นแรกก็ได้แล้ว
ผมทำแล้ว ผมทำแล้ว ผมทำ Alchemy Engine แล้ว
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาเว้ยเป็นงานเป็นการ โอ้พี่ได้ charcoal แล้วห้าอันพอไหม
ผม ผมมีเก้าอันพออยู่แต่หินไม่พอ
หินพี่โยนให้ที่พื้นแล้ว
มันขาดก้อนหนึ่ง
cast stone พี่
เอ้ยไม่ใช่
พี่มี cast stone อันหนึ่งพอป่าวะ
เออ cobblestone อันหนึ่งของพี่พอเลย
มามามาแป๊บแป๊บแป๊บเอาว่ะแถวนี้แล้วกัน
เดี๋ยว สะดวกไหม
โอเค
อ่าฮะที่มีคอนปะทุบทุบ science machine ทิ้งไปเลยฮะ
คอน คอนคอน ไอ้เฮียไม่มีหินละหินหมดแป๊บนึงนะตอนนี้ต้องหาหินเพิ่มก่อนหินแม่งน้อยมาก
เอามันตรงนี้แล้วกันนะ
ใกล้ไปป่าวะโอ้
เดี๋ยวใกล้ไปนี่คือ
มันไอ้สวนมันใกล้เราไปป่าวะ
มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแย่มั้ง
มั้งนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคอีกสักทายเอาเว้ยได้ว่าปลูกสวนเร็วมากอะรู้งานรู้การแล้วไง
Must be
มา ขุดออกขุดออก โอเค เฮ้ยมันต้นเดียวกันหมดเลยเหรอ อ๋อไม่
มันมันเพิ่งในนั้นเรายังไม่รู้
เพิ่งลง อันเนี้ยที่ที่เคยฟังมาเขาบอกว่าคือต่อให้เราไม่มีหมวกระดับสูงเนี่ยถ้าเราซูมไปดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นนะเว้ยว่า
นั้น
ในดินน่ะมันมีสารอาหารอะไรบ้างซึ่งแบบมึงต้องตาดีมากเอาจริงๆนะ ต้องหาหินก่อนซึ่งเขตหินต้องเดินขึ้นไปบนมากเลยนะ
ใช่
แต่ยังพอเป็นไปได้ที่เราจะหาได้นะ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับผมก็ไปนั่งดู
เย็นปู
setting มานะปรากฏว่า อ่าฤดูพวกฤดูที่เป็นแบบของอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มต้นน่ะที่เยียแรกอยู่แล้วโอ้ เพราะนั้นคือการที่เราจะเจอพายุหิมะในฤดูแรกมันเป็นเรื่องปกติโคตรๆอ่ะน่าจะเป็นอัปเดตใหม่มั้งเพราะก่อนหน้านี้ที่เคยได้ยินอ่ะคือมันไม่ใช่วันแรกมันไม่ใช่ปีแรกไง
อ่าฮะ
น่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะเพราะว่าเราเล่นก็อัปเดตใหม่อยู่อ่ะขุดหน่อยโอบมีเมล็ดอยู่เอาเว้ย รู้งานรู้การเป็นเรื่องที่ดีทุกคน ถูกไหม โอเคพรุ่งนี้หาหินเพิ่ม
อย่าวางหินที่พื้นนะครับแถวบ้านเราตุ่นเยอะ
อ๋อโอเคได้โอเคเดี๋ยวผมไปหาหินเพิ่มแป๊บนึงเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยทรัพยากรจะใช้เยอะมากเลยนะก็ต้องฟาร์มของไว้ก่อน โอเคเฮ้ยวินสันโหนดไฟเพิ่งเคยเห็นเว้ยก่อนหน้านี้จะเห็นแต่วินสันโหนดดำมาตลอดเออว่ะพูดถึงแล้วตั้งแต่ไอ้วินสันหรือว่าเว็บเบอร์อัปเดตโหนดมานี่ก็แทบไม่ได้เล่นสองตัวนี้เลยนี่หว่าโอเคขอหนังหมูหน่อย
อย่าเพิ่งยิงหมดตัวนะ ขอน้ำแล้ว
มานี่ เออเออโอเคสวยงามมากเดี๋ยวนะหรือเราควรจะเก็บหัวหมูไว้ตีพระจันทร์เต็มดวงดีวะจะได้
คิด ทาง
Nightmare Fuel ด้วยอะ
ก็ได้นะ
ตีไปละอันหนึ่งเออช่างมันแล้วกันจำได้ว่า swamp แถวบ้านก็มีหัวหมูนะอย่าลืมแวะไปตีด้วยแล้วกันนะโอบวิ่งเร็วอะโอเคครับตอนนี้ แบ่งหน้าที่กันนะโอบทำสวนไปส่วนผมหาหินหาของกินด้วยเอาจริงนะไอ้แมงมุมที่แม่งอยู่ในใต้หินเนี่ยแม่ง
Okay.
อันตรายกว่าแมงมุมไอ้นี่อีกแหละ
เลือดมันเยอะกว่าแล้วแบบ แบบ surprise motherfucker อะ
หน้านี้อยู่ติดกำแพงเลยนะ
โอ้โฮ กบ
ทำไมอะ
กบอย่างเยอะเลยพี่ ข้าง ๆ บ้านเรานอกจากจะมี merm แล้วยังมีบ่อกบด้วยอะ
โหเอาแล้ว
เต็มเลยอะ มี Chester ด้วยอะ
อ่าเยี่ยมเลย
เฮ้ย ผมเจอทาง ผมเจอทางไอ้ป่าสี ๆ อะ มันชื่ออะไรนะ ผมไม่เคยจำชื่อถูก
ป่าใหม่เหรอ อ๋อไอป่าที่สีส้มมันนะ
ครับ ผมเชื่อว่ามันจะนำพาเราไปยังหมู่บ้านหมูซึ่ง
อีกแล้ว <laughs> flashback เลย
นั่นไง ถึงแล้ว เฮ้ย มีของอะ เดี๋ยวรอเย็นแล้วเข้าไป โด้
เอาไว้รอแม่งเข้าบ้านไปก่อนประเด็นคือแบบมันไล่ต่อยเมิมเลยนะฮะมันเหมือนแมงมุมอ่ะ
Catcoon ไม่ตี merm ใช่ไหม?
แคทคูนไม่ตีเมิมใช่มันตีแมงมุม
Catcoon ตัวอ้วนกลม คายของดี ๆ ออกมาให้หน่อยสิ
อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะ
มองหน้า
แคทคูนมองหน้าแล้วแบบขอเลียหน่อย
อ้าว Catcoon ทำไมไม่อ้วกออกมา ให้ของแล้วอะ
ต้องรอเปล่า
อะไรวะ
ต้องให้อย่างอื่นเปล่า
มันยืนมอง ยืนจ้องหน้าผมอะ แล้วมันก็ไปเล่นกับต้นไม้ต่อ อะไรวะ
เอาได้เหรอวะ
เฮ้ย ผมได้ Caststone ฟรีมาเยอะเลย มีศพคนทิ้ง Caststone ไว้เต็มเลย
เฮ้ยไหนซื้อโอ้พี่ได้
แล้ว
พี่ได้หินเยอะเลยนี่ถ้าเกิดมีทีการ์ดหินเนี่ยกูคงโดนไปแล้วแหละตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ย มืด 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 จุดไฟ จุดไฟ จุดไฟ
เฮ้ยกูไม่มีท้อนี่วะ
อ้าว ชิบหายแล้ว
แป๊บ เฮ้ยอืมไซส์พี่ได้หินมาเต็มเลยโอบแน่นบอกเลย
เยี่ยม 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 เยี่ยม
กลับก่อนแล้วกันนะตอนนี้บอกเลยว่าผมออกเดินทางมาโดยที่ท้องไม่อิ่มด้วยซ้ำนะครับเรียกว่า starve อย่างแท้จริงนะ
Starving together
Starving together ว่าแต่เมนูผักเนี่ยอะไรบ้างที่เพิ่มเลือดวะนอกจากอ่า dragon pie เนี่ย
อืม แต่ผมกิน Butterfly Muffin ได้นะ อันที่จริงอะไรนะ ทอมิกก็ ก็ ก็เป็นผักนะ
Okay.
อืมทอมิก็เป็นผักเอ้ยหิวโว้ย
ที่บ้าน
แย่แล้วแป๊บนึงอาหาร
ที่บ้านมีขากบอยู่อะครับ
คือเมนูผักๆเนี่ยเอาจริงอ่ะมันไม่ค่อยเพิ่มอาหารเยอะนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่เขาให้เวิร์ดอ่ะมันได้ค่าอาหารจากผักมากขึ้นน่ะซึ่งก็ทำให้
Okay.
เย็ด
ตัวละครนี้แม่งแทบไม่มีข้อเสียอะไรเลย
เฮ้ย กบ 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 มึงอย่า อันนั้นผีเสื้อ กู อย่ามาเลียกูด้วย
โอเคครับมันมีจะมีหวีดหรือเปล่าเนี่ย
เออ ไม่รู้เลยครับ ผมยังไม่ได้เชะ ผมยังไม่ได้คุยกับต้นไม้เลยวันนี้
อันเนี้ย forget me not แน่เลยอันเนี้ย forget me not โอ้พี่จำได้ดอกเนี้ยดอกเนี้ย forget me not อ้าอ้าหิวเว้ย
เอานี้ไปกินก่อนไหมครับ
เอาหมดอะโอ้โหโซมได้อีกค่ะเนื้อเนื้อ
ตัดไม้ต้องใช้เยอะมาก ถือเป็นการถางพื้นที่ไปในตัว
เยี่ยม
แล้วทีกาก็เกิด
เดี๋ยวอย่าพูดอะไรแบบนั้นโอบใจคอยิ่งไม่ดีอยู่ว่าแต่เราจะทำอะไรนะค้อนใช่ไหม
ตี Science Machine ออกอะครับ
ตีละตีละตีอาเคมีด้วยอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยว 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 เร็ว ปลูกผักหาอาหารเก็บหญ้าทำตากเนื้อ
อื ม เนี่ยทำทุกอย่างที่ทำได้
อืม หาหญ้าเพิ่มด้วย หญ้าจะหมดแล้ว
หญ้าจะหมดแล้วเหรอ ฟิน
หญ้าผมเหลือสี่อันเนี่ยในตัวเนี่ย
ฟินฟินแม่งหายไปไหนหมดวะ
พี่เหลือเท่าไรเนี่ย กินอยู่ที่ผม หมด โทษ
มึงจะขโมยฟินไปหมดไม่ได้
ก็ตรงนั้นมันมี มันมีตุ่นน่ะ
อ๋อ ไม่ใส่ shelter ไว้วะ
เออ ลืม
โอ้ แม่งวางเลยนะ
<chuckles> ปกติชอบลืมว่ามี Chester อะ
Spear เยี่ยม
ผีเสื้อ Get your ass back here boy
มึงคิดว่ามึงบินได้ได้เจ๋งเหรอ มานี่
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกูคราฟกล่อง
เฮ้ยตุ่นมันเกิดออกมาเร็วมากโอบตรงนี้ตรงนี้ มาเร็ว ตีตรงนั้นตีตรงข้างล่างเลยข้างล่าง ตีเลยเออเยี่ยมครับเยี่ยมผมมีอาหารกินแล้วโคตรสบายใจเลยเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทำกล่องก่อนเลย อ่ะ ข้างๆ
โอเค
แฟนอาร์เคมีแล้วกัน
โอเค shelter
อันนี้มะเขือเทศหรือเปล่า เหมือนผมจำได้ ไอ้ต้นสามใบ ใบสามแฉก
อ๋ออันเนี้ยมะเขือเทศอันเนี้ยโทมารูนแน่นอน
Okay.
ส่วนอันเนี้ย forget me not แน่นอนต้นแม่งโผล่มาแบบนี้ต้องรอมันโตแล้วขุดออกนะเพราะมันเป็น weed ยกเว้นแต่ว่าเราจะเอาโทจะเอา forget me not อะนะ
ก็ยังไม่เอาหรอกครับ
แต่ forget me not ไอ้พวก weed อะมันกินพวกสารอาหารไปหมดเลยไงเลยไม่ค่อยดีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันมันฝรั่งใช่ไหม เราสามารถทำต้นยักษ์ได้นะ
จะเอาเลยเหรอ?
โทมารูทกับกับ potato ไงที่พูดไปก่อนหน้านี้
อะฮะ แต่ โอเคครับ
ให้ปลูกให้ปลูกเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบเนี้ยสามเหลี่ยม ถ้ามีเม็ดเยอะกว่านี้ยิ่งดีโอเคได้ objective ใหม่แล้วเดี๋ยวต้องทำกรงนกอ่าทำที่จับนกใช่ไหมมันต้องใช้อะไรบ้างนะต้องใช้อ่า
ครับ
ทอง reed
เออ ผมว่าเดี๋ยวผมไปเก็บ Reed เองดีกว่า ผมน่าจะปลอด น่าจะปลอดภัยกว่า
โอ้ไปเก็บ reed เออโอไปเก็บ reed
อะฮะ เดี๋ยว เอางี้ เดี๋ยวผม พรุ่งนี้ผมไปเก็บ Reed พี่ไปเอาหญ้ามาเพิ่ม
โอเคเยี่ยมอืมกำลังคิดว่าเราจะปลูกอ่า toma root กับ potato แบบแยกทายออกมาเลยดีไหมอ่ะถ้าแยกออกมาเลยก็น่าจะดูแลง่ายกว่า
Forget me not
โอเครอก่อน ใช่จริงด้วย โอเคครับไม่เป็นไร
เอาออกไป
เราขุดออก forget me not นะ คือในแง่ของสารอาหารนะมันสามารถกินได้นะครับแต่ว่า อ่ารวมๆแล้วมันมันไม่ดีกับสวนเรามากกว่าเพราะว่า ถ้าสวนเรามี forget me not อยู่อ่ะมันจะนับว่ามันมี weed อยู่นะครับแล้วก็
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หืม
ดูสเกลเรต
อะไร
ทัดมี
ฮะ
พี่เห็นไหม มีคนคุยกับกูอีกแล้ว
ฮะจริงเหรอ
พี่ไม่เห็นเหรอ?
เออว่ะ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีเมนูใหม่ด้วยว่ะ Simple Salad
ฮะ ทำไงอะ?
เมนูใหม่อู้แต่เพิ่มโคตรทุเรศเลยมันเพิ่มเท่าไหร่เอาไว้เดาแม่งเพิ่มอย่างละอย่างละห้าอย่างละหกอ่ะ โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ โอ้
ครับ
จบคลิปแล้ว